วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเพิ่มถังกรอง2ก่อนหน้านี้เราจะมีแค่ถัง1เราจะเรียกถังกรอง1ดีกว่าจะได้ไม่งง แต่ตอนนี้ที่บอกว่าปลาเนี่ยโตขึ้นแล้ว พอโตขึ้นปุ๊บ เราก็ต้องให้ออกซิเจนเพิ่มขึ้นให้น้ำสะอาดขึ้น เราก็ต้องเพิ่มถังแต่จริงๆอะถังแรกอะ ก็ถามว่าก็ยังได้อยู่แต่ไหนๆแล้วเราก็เพิ่มถัง2ไปเลยอันนี้เรามาดู ว่าอันไหนถัง1ถัง2อันนี้คือถัง1
อันนี้คือถังที่ใช้จริงนะคะ
นะ
มันก็จะสกปรกหน่อย
ครับผม นี่ถัง1เดี๋ยวมันจะมีกองเดี๋ยวให้ดูกองไปในตัวเลยจะได้อธิบายทีเดียว อันนี้ ถังใบที่1น้ำเข้ารูเดิม นะน้ำจากบ่อปลาดูดใช้ปั๊มดูดมานะครับ เข้ามาเปิ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะมีต่อท่อข้องอเนี่ยลงไปหา
ด้านใน
ตะกร้า เรียกว่าเป็นตัวกรอง หยาบดีกว่า นะ ดูดท่อมานี่เดี๋ยวมันจะมีท่อตัวนี้ ท่อเดิม จะมีท่อเดิม ท่อเดิมตัวนี้ นี่ยังไม่ได้ตัดต่อนะก็คือตัดต่อท่อตัวเนี้ย ไปลงถังกรองไปลงตะกร้ากรอง
ค่ะ
พอลงตะกร้าน้ำขึ้น ขึ้นปุ๊บ มาออกรูน้ำล้น พอน้ำล้นตัวนี้ก็ไหลไปหาถังสอง
ไปถังที่สอง
พอหาถังสองปุ๊บ ก็ขึ้นมา ขึ้นปุ๊บก็น้ำล้นออกอันนี้ออกก็ไปกลับไปหาบ่อ
อันนี้คือถังสองลงนี่นะคะ แล้วก็ผ่านตัวกรองขึ้นมา แล้วก็กลับมา แล้วก็ต่อสายไปลงตัว
แล้วก็ไปลง
บ่อปลานะคะ
บ่อ ขั้นตอนง่ายๆอันนี้ถ้าเราจะเพิ่ม ถัง3ถัง4ถัง5เราก็ใช้หลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกันคือต่อระบายระบายลงนะคะ
ใช่ ใช่
ด้านหน้าของเราก็จะมีตัว
อันนี้ท่อเดน
ท่อเดนะคะพี่สอง
ที่บอกเดนทำไมเล็กบางคนงงอุ้ยทำไมเดนเล็กแล้วมันไหลน้ำไหลทันเหรอ ถ้าเราเอาวาล์วตัวใหญ่1แพงด้วย2ถังเรามันกลมไงถ้าเราไปใช้วาล์วใหญ่มันจะไม่แนบกับถังผิวถังแถมเวลาถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่ช่างมาบิดเนี่ยบิดยากมันแข็งมากเลยวาล์วแบบเนี้ยวาล์วเขาเรียกวาล์วก้ามแดงมันจะแข็ง
มีเคยลองแล้วค่ะ ตอนไปเลือกกับพี่ป้องบิดยาก็เลยไม่เอาเพราะเราถังเราก็ไม่ได้ใหญ่เยอะด้วย
ก็เลยแล้วก็เลย ใช่เราก็ใช้สี่หุ่นง่ายๆบิดง่ายไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปโอ้น้ำต้องไหลเร็วเพื่ออะไรเราก็ไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดต้องให้มันไหลลงไหลเร็ว
ก็คือ
เอาสะดวกดีกว่า
อันนี้เป็นถังกรองเก่านะคะ เราทำราคา200 บาทนะคะ แล้วก็ตัวถังกรองใหม่ที่เราทำนะคะ มันจะเพิ่มข้อต่ออีก ก็ราคาประมาณ ที่เราจ่ายไปเนาะเท่าไหร่เนาะ จำไม่ได้พี่ป้อง
300
421 บาท ประมาณนี้นะคะ ก็คือรวม2ถังแล้วราคา 300 200 ไม่ถึง600 บาทค่ะ อาจจะมีข้อต่อเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหน่อยนึง อันนี้ไม่รวมตัวกรองนะคะ ตีซะประมาณ2ถังเนี้ยราคา700 บาทนะคะ ส่วนวิธีการต่อนะคะ เดี๋ยวพี่ป้องต่อให้ดูนะคะ
เป็นอันเรียบร้อย ถังกรองเราวันนี้ แต่จะมาสรุป <coughs> การใช้งาน ระบบ
<laughs> เหงื่อออกเหงื่อออก
จะมาสรุประบบการใช้งานอีกทีหนึ่ง อันนี้เรามาดูกันนี่ท่อน้ำเข้าของเดิมนะ ท่อน้ำเข้า อันนี้ใช้ปั๊มดูดมาจากบ่อ นะดูดเข้ามาปุ๊บ ลงไป ท้องถัง มีตะกร้า กองหยาบ หมายถึงว่าในระดับหนึ่งกองพวกของหนักอ่ะพูดง่ายๆขี้ปงขี้ปลาพวก ขยะพวกอะไรเงี้ย ปุ๊บจะทำให้น้ำ ภายนอกใสขึ้น นิดนึง เพราะตะแกรงเนี่ยตะข่ายมันไม่ได้รูเล็กมาก นะถ้าเป็นแบบมุ้งลวดอะไรเงี้ยมันจะถี่มากแต่นี่มันถ่างหน่อยแต่ก็โอเคในระดับหนึ่ง แล้วก็ ปล่อยน้ำเข้ามาน้ำก็จะเอ่อขึ้นเอ่อขึ้นขึ้นก็จะมาเข้า ท่อน้ำล้นอันนี้พอมาลงท่อน้ำล้นนี้ปุ๊บวิ่งไหลลงไปข้างล่างไปถังสอง
เส้นนี้
เส้นนี้คือไหลลง slope ลงไป
ถังข้างล่างนะคะ
พอไปถังสองปุ๊บ ขึ้น
ไปก็ลงไปลงอยู่จุดดำๆตรงนู้นข้างล่าง
ก็คือเข้ามา
นี่นะคะ
พอปุ๊บขึ้น ขึ้นปุ๊บมาลง น้ำล้นถังที่สอง slope ท่อต้องเอียงหน่อยข้างบนสูงข้างล่างต่ำหน่อยแล้วก็ไหลไปก็ไปลง
เอียงสโลปไปแล้วก็ลง
ท่อนี่ต้องเดินแบบ slope นะ slope หมายถึงว่า1 ต่อ 100คือเมตรหนึ่งเซนหนึ่ง ก็คืออันนี้ต้องสูงกว่าตรงนี้ ใช่ไหมเพราะแรงระบบน้ำไหลอ่ะถ้าสูงน้ำมันก็ไม่ไหล สูง ต้นทางต้องสูงปลายทางต้องต่ำโดยหลักการสังเกตดูง่ายๆ ถังน้ำสองถังเนี้ย ไม่เท่ากันเพราะว่าระดับน้ำยังไม่เกินถังนี้ถ้าลองเกินถังที่ในน้ำจะเท่ากัน
ก็คืออันนี้ระดับน้ำ
เนี่ยเคยดูเนี่ยถ้าลองเปิดน้ำมาใส่นี้นะให้ล้นตรงนี้นะสองถังนี้จะเท่ากันเลยด้วยอัตโนมัติเพราะว่าน้ำมันถึงกันไง
โอเค
อันนี้เรายังไม่เปิดระบบกรองเราต้องใส่น้ำให้เต็มก่อน โดยหลัก เราไม่ เฮ้ยกรองเรายังไม่ใส่เลย
ใช่พี่ป้องใส่กรองก่อนเลย
ใส่กรองต้องใส่กรองใส่กรอง ใส่เนี้ยไปก่อน เนี่ยกรองหยาบกรองละเอียดให้อยู่ในนี้ไปเลยใช่ไหมลองดู อ่ะพี่เอาอิฐไปแล้วนะ
เที่ยวออก
ใช่ปะแค่นี้เหรอ
ใช่
ใส่วนไป
ใส่ไปนะคะ อันนี้ถัง2นะคะ
โอ้ตัวกรองดีดีนี่เอง
โอ้ คนนี้ใส่กริบเลย อันนี้ฟรีนะคะ
ตอนเนี้ย
ขโมยแม่มาอีกแล้วครับ
ตอนเนี้ยดีจังเลยฮะ โอ้โหนี่ไม่ต้องไปซื้อฟองน้ำเลยอะ
<laughs>
ตัวกรองดีเลยอย่างดีเลยเนี่ยโอ้โหก็ดีเลยอะ
โอเค อันนี้เราก็ใส่ตัวกรองแบบหาได้แถวบ้านไปก่อนนะคะ ปกติถัง น้ำตัวน้ำในบ่อปลาคาร์ฟแล้วก็ขาว ก็ใสอยู่แล้วนะคะ วันนี้จะยิ่งใสใสเข้าไปอีก
คือเมื่อกี้เนี้ย น้ำอ่ะตัวเนี้ย ไหลมา ถังสองเนี่ย ถังหนึ่งเนี่ยมันจะล้นเพราะว่าถังสองเนี่ยเราใส่ตะข่ายดักหนาแน่นไปแล้วก็ท่อที่ไปลงบ่อมันไกล แล้วถ้าเราใช้ท่อนิ้วหนึ่ง การไหลอ่ะมันจะไม่ balance กันไอ้นี่มันก็เลยปั๊มที่ดูดมามันจะไวกว่าน้ำที่ไหล
เมื่อกี้น้ำก็เลยเกือบล้น
อันนี้เราใส่ต่อท่อไว้อะ
ใช่
มันจะเกือบล้นอันนี้พอเราเอาเทคนิคก็คือว่าพอเราเอาท่อออกไปส่วนหนึ่งระดับน้ำก็จะลดลง
ใช่ ก็จะเหลือแต่ท่อนี้มันต่ำก็จะไหลเร็วขึ้น
อ่า
ไปลงท่อโน้นเนาะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้กำลังทำให้น้ำ2ถังมัน balance กันอยู่นะคะกำลังปรับกันอยู่ จะเริ่ม balance แล้วล่ะน้ำจากถัง1ไปถัง 2 แล้วก็
นิ่ง ถังหนึ่งอะถังหนึ่งอะ
ถัง2ไปตัวบ่อปลานะคะ นิ่งแล้ว เห็นความสีแตกต่างเลย อันนี้ยังขุ่นอยู่ อันนี้ใสกิ๊ก เนี่ยอันนี้ดู
คือ ถ้าอีกหน่อยอะเราจะดูว่าถังหนึ่งเนี่ย
อันนี้ขุ่น อันนี้ใสกิ๊กเลย
ถังหนึ่งนะอีกหน่อยถ้าจะดูถังหนึ่งนี่จะขยะนะที่บอกว่ามีขี้ปงขี้ปลาอะไรเต็มเลยแต่ถังสองอาจจะใส
เนี่ยใสกิ๊กเลยคือเห็นความแตกต่างนี่ขุ่น
นี่ถ้าถังสอ
เห็นกริบ
งใสนะ มันก็เหมือนว่า ตอนแรกอะถังหนึ่งก็คือได้แค่นั้นน้ำก็ไปกันแต่ถ้าถังสองนี่ได้น้ำใสกลับไป
ใช่แล้วเราก็นี่เดิน ท่อเรานะคะ เดินอ้อมหลัง นะคะ แล้วก็มาลงตัวนี้ คือ น้ำออกโทษนะคะ น้ำเข้า ตัวบ่อปลาค่ะสำหรับคลิปการทำถังกรองน้ำแบบ2ถังนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมีกับพี่ป้องด้วยนะคะ แล้วก็มาติดตามชมว่า EP หน้าเราจะมีทำอะไรต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ช่างของเรานู่นล้างขาอยู่นู่นนะคะ เตรียมเก็บของ บ๊ายบายค่ะ